เพื่อนๆจะพามาซ่อมทีวี TCL รุ่น แอล สอง เก้า อี สาม สอง ศูนย์ อาการ ลูกค้าแจ้งว่ามีควันขึ้นไหมนะครับ มาดูกันนะครับว่าอะไรจะเสีย ที่เห็นจะช็อตมาดูกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะถอดออกมาดูนี่ขันน็อตออกมาเรียบร้อยนะ ขันน็อตออกเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรมันช็อต อ่ามาดูกัน อ่านี่นะเพื่อนๆนะที่มันช็อตนะ มันไหม้แวบๆๆเนี่ยไดโอดตัวนี้ไหม้เลยนะเพื่อนๆไหม้จนขาขาดหลุดไปเลยนะนี่นี่ จะให้ดูแล้วถอดออกมาแล้วล่ะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนี่ แล้วก็อีกตัว ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ เพื่อนๆมันต่ออนุกรมกันนะ จากนี่มานี่นี่เราตัดลายเพราะมันไหม้ มันไหม้เลยเราจะไม่ให้ไฟมันวิ่งมาตรงนี้ ถ้าวิ่งมาตรงนี้มันจะเป็นเชื้อไฟแล้วมันจะ ทำให้อาร์คไปใส่ขาอุปกรณ์ตัวอื่นนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเราก็ตัดตัดตรงนี้ จิ้มออกเลยนี่จิ้มลายวงจรออกเลยนี่ <coughs> เบอร์ของมันก็คือ อาร์ ยู สองห้าห้า เป็น fast diode นะ เราไปดูใน Data Sheet แล้ว จะเอาเบอร์ไหนล่ะใส่ทีนี้เราเลยเอาเบอร์ อาร์ ยู สอง อาร์ ยู สองนะเพื่อนๆสองประมาณสองแอมป์นะ นี่เราก็มาต่ออนุกรมกันนะเพื่อนๆนะ นี่ต่ออนุกรม ใส่ให้มันถูกข้างนะ เอาง่ายๆ แอโนดคาโทดตัวไหนก็คือด้านที่มัน นี่มันคาดไว้เนี่ยให้มันถูกด้านก็แล้วกัน แล้วก็จะใส่ตรงนี้ยิงมาตรงนี้เลย ตรงนี้เรายกเลิกนะ ตัดลายตรงนี้ออกแล้ว แล้วก็ตัวนี้ตัดลายออกเพื่อไม่ให้ไฟมันวิ่งไปอาร์คกันเผื่อมันมีอะไรเราก็จ่อจิ้มตรงนี้มาใส่ตรงนี้เลย นี่ด้านที่เขาคาดไว้ก็คือ ใส่ตรงนี้เดิมๆมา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 ตรงนี้เราเราตัดแล้วก็ลอกลอกลายเดิมออกนะเพื่อนๆเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะ ดำมันจะเป็นเชื้อไฟมันเครื่องเครื่องมันโดนน้ำนะเพื่อนนะ เอาเดี๋ยวปอกสวมเข้าไปนะอย่าหลงทางนะเพื่อนนะไม่ติดนะถ้าหลงทางนะ อ่ะเมื่อกี้เลย กี้เลยแล้วก็ตัวนี้ก็มาใส่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะคือบายพาสมาเลย ลายนี้ไม่ต้องใช้ตอนแรกว่าจะใช้ลายนี้ก็คือไม่เป็นไรเราตัดแล้วไม่ตัดก็คือยกเลิก ก็มาไปกีใส่นี่เลย นั่นเห็นไหม กีเข้าไปทีนี้อ่าบักกีเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ไอ้ส่วนในตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้แล้วนะตรงนี้คือ เป็นคาปาที่มันปูดนะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหม นี่มันปูดเนี่ยมันปูด ปูดก็จะแตกแล้วล่ะมันจะมีน้ำยาเยิ้มๆออกมาแล้วนะนี่ปูดปูดเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้แล้วนะไม่ใช่ตัวคาปาตัวนี้ไม่ใช่สาเหตุโดยตรงนะแต่เราก็ต้องเปลี่ยนเราตรวจเจอตัวไหนที่มันมีปัญหา เราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วย เราจะมาทดสอบกันนะเพื่อนๆนะเบื้องต้นเราจะมาทดสอบว่า ไฟมันจ่ายไหม ไฟก็คือไฟ ชุดนี้ชุดไฟต่ำเนี่ย ประมาณสิบสองโวลต์นะเพื่อนๆนะอย่างอื่นค่อยว่ากันให้ตัวนี้จ่ายก่อนเพราะตัวนี้จ่ายมันจะจ่ายเข้าไปใน ชุดเมนบอร์ดของมัน ถ้าตัวนี้จ่ายเราค่อยค่อยมาทดสอบกันนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้จ่ายมาทดสอบกันนี่เป็นขั้นตอนการการซ่อมเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนการซ่อมเราก็ทำอย่างนี้แหละ ถึงแม้ว่าคาปาสองตัวจะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะ เอาเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูนะดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ เอาเสียบปลั๊ก วัดเลยตัวไหนกาวทีนี้ ตัวนี้กาวนะเพื่อนๆนะ เราก็จิ้มเข้าไปเลย ปั๊บอ่ามีนะเพื่อนๆนะมีนะอ้าวเดี๋ยวเราใส่มาดูกันนะทีเนี้ย ถอดปลั๊กก่อนใส่แล้วมาดูกันว่ามันจะติดไหมเครื่อง อ๋อขันน็อตเข้าไปนะเพื่อนนะ น็อตเข้าไปเลย อ้าวเรียบร้อยใส่ สาย ไฟสูงเข้าไป จะทดสอบเลยนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันนะครับ ว่ามันจะจบไหมมีของแถมไหม ลูกค้าบอกว่า ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งนะเพื่อนนะ เราจะทดสอบเอาเสียบรอเลยนะถ้าไม่ใช่ก็เสียบใหม่ ถ้าไม่ติดค่อยรื้อออกมาซ่อมดู supply เนี่ยเพราะว่าอาการก็เกิดจาก supply เราเพราะว่าเห็นควันขึ้นไหมนะเพื่อนๆนะ เอาเสียบปลั๊กดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่จบค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้ามันตรงจบก็มีแสงเอาแสงขึ้นแล้วนะเพื่อนๆแสงขึ้นแล้ว มาดูกันนะมีภาพไหม ชุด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  ชุดชุดชุด อ้าวมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ถือว่าปิดงานอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ